สวัสดีครับ ผมแก๊สนะครับ แล้วก็ลองกองดำขับ วันนี้ผมจะมาลองฉาบ เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ เรียกว่าเพื่อนๆ อาจจะเคยเห็น หรือบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัว AEFX นะครับ ตัวนี้เป็น นี่ มี เรียกว่าเป็นแทมเบอรีนติดนะครับ ตัวนี้นะฮะมันลักษณะมันจะคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ ตัว A Custom EFX ตัวที่มันคล้ายๆที่มันมีรูเยอะๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้พิเศษคือว่าที่ผมอยากรีวิวเพราะว่ามันมีเหมือนแทมเบอรีนติดนะฮะทางด้านบนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเสียงดูแล้วกันนะฮะว่า เสียงเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสัก16 นิ้วนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับเรียกว่าความพิเศษเลยนะ มันจะมี ตัว เรียกว่าแทมเบอรีนนะครับ ติดอยู่ มุมละ3นะครับผมอันนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นฉาบเอฟเฟกต์ยังไงเพื่อนๆลองหามาดูนะฮะผมเรียกว่า พอมีใบเดียวมันเหมือนเพิ่มสีสันในเพลงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบกัน